Under Gate ก็มีข้อเสียเหมือนกันนะ ข้อเสียหลักๆเลยก็คือเราจะต้องมีขั้นตอนในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะครับ คือปกติแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติมันตัดมันเป็นแบบปกติเนี่ยเราก็ตัดครั้งเดียวออกได้เลยนะ แต่ถ้าสมมุติเราตัดชิ้นงานเนี่ยแบบ Under Gate เนี่ย การตัดนะครับ เราจำเป็นที่ต้องตัด ตัวเลียบชิ้นงานออกไปก่อนนะครับ1ครั้งนะ ตัดไปก่อน1ครั้งปุ๊บ จากนั้นนะครับเราก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะยังมีติ่งนะครับที่เป็นส่วนยื่นของ Under Gate ออกมาด้วยนะ ซึ่งถ้าหากเราไม่ตัดตรงนี้นะ เราก็จะประกบชิ้นงานได้อย่างไม่สนิทนะจำเป็นที่ต้องตัดชิ้นงานอีก1ครั้งนะครับ ก็ตัดออกก็คือต้องตัดออก2ครั้ง แต่ทั้งนี้นะครับข้อดีของมันก็ยังมีมากกว่านะ นั่นก็คือ เวลาประกบชิ้นงานแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นเลยว่ารอยนะครับ รอยมันก็จะน้อยกว่าเดิมนะครับ เพราะว่ามันก็จะไม่มีพลาสติกอะไรอะที่มันยื่นออกมาตรงผิวชิ้นงานนั่นเอง ก็อันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างนะครับสำหรับเกจแบบธรรมดานะครับ กับแบบ Under Gate ครับ